เคล็ดลับการติว ติวอย่างไรให้ได้ผล 100% เลิกการติวเนื้อหาจนลืมเผื่อเวลาทำข้อสอบย้อนหลัง ปิดเทอมนี้น้องๆหลายคนคงเริ่มติวคอร์สเนื้อหากันแล้ว แต่จุดพลาดของน้องๆคือ จะทุ่มเวลาติวไปกับการทบทวนเนื้อหาเก่า พี่อิ้งขอแชร์เทคนิคที่พี่เอมมี่ใช้แล้วสอบติดคณะแพทย์มศว น้องๆควรเริ่มติวเก็บเนื้อหาม.4 ม.5 และม.6 พร้อมทั้งทำข้อสอบเก่าย้อนหลังในรายวิชาที่น้องติวเก็บเนื้อหาอยู่ ข้อดีของการติวแบบนี้คือ 1. น้องๆจะได้รู้เรื่องที่ออกสอบว่าอยู่ในเนื้อหาม.4 ม.5 หรือม.6 2. น้องๆจะได้วัดความรู้และวิเคราะห์จุดพลาดที่ข้อสอบชอบหลอก 3. น้องๆจะได้คุ้นชินกับโจทย์รูปแบบคำถามกับแนวข้อสอบเดิมๆ จากการให้คำปรึกษารุ่นพี่มา 3 ปีซ้อน สถิติการเรียนมากกว่า 1,500,000 คอร์ส พี่อิ้งขอแนะนำตัวช่วยที่ดีที่สุดในการเพิ่มคะแนนสอบ Boost Up TCAS ติวบุฟเฟ่ที่แรกในประเทศ ติวไม่อั้นครบทุกวิชามากกว่า 100 คอร์ส รวมเวลาเรียนมากกว่า 400 ชั่วโมง ข้อสอบ GAT ตั้งแต่ปี 53 ถึง 61 ข้อสอบ PAT ตั้งแต่ปี 57 ถึง 61 ข้อสอบวิชาสามัญตั้งแต่ปี 57 ถึง 61 และข้อสอบ O-NET ตั้งแต่ปี 57 ถึง 61 สนใจสมัครเลยที่ Boost Up TCAS ติวบุฟเฟ่ปิดเทอมใหญ่ติวไวได้เปรียบ Boost Up TCAS ติวบุฟเฟ่เพิ่มคะแนนชนะทุกการสอบ